การใช้โปรแกรม Microsoft Office Word ดับเบิลคลิกที่โปรแกรม Microsoft Office Word เมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมา เราสามารถพิมพ์ตัวอักษรลงไปได้เลย ถ้าหากเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมา กดปุ่มเปลี่ยนภาษา จากนั้นลงมือพิมพ์เป็นภาษาไทย รายงาน เราสามารถทำให้คำว่ารายงาน เปลี่ยนแบบตัวอักษรได้ เช่น เลือกอังสนานิว ปรับขนาดเป็น ยี่สิบสี่ ทำให้คำว่ารายงานมีตัวหนาขึ้นโดยการกดปุ่มบอล เอียง ไอทาลิก หรือมีเส้นใต้ Underline เราสามารถทำให้คำว่ารายงานอยู่ตรงกึ่งกลางได้ เปลี่ยนสี โดยการเลือกสี สมมุติว่าเราพิมพ์งานเสร็จแล้ว เราสามารถ insert รูปภาพเข้ามาตกแต่งงานของเราได้ เช่น กดเลือกรูปภาพ ทำให้ภาพอยู่หลังข้อความ กด Behind Text ภาพจะอยู่ด้านหลังข้อความ ปรับภาพให้มีขนาดเล็กลง เราจะได้หัวข้อเรื่องคือรายงาน จากนั้นกดเซฟ รายงาน ชื่อรายงาน กดเซฟ จบวิธีการสาธิตการใช้โปรแกรม Microsoft Office Word